เอามามา
มาแล้ว
เดี๋ยว ให้ตลกเล่นก่อน
อ่าดีเหมือนกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออท่านที่อยู่ภายนอกเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาได้เลยเอามา เอาเอกเอา
เฮ้ยนี่มันเอกเชิญยิ้มนี่
ฮะ
ไอ้นี่มันลูกตลกดังนี่
ใคร
แล้ว
อ้าว ตลก คุณไม่รู้จักเลยในยุคนั้นเนี่ย
ยุคไหนว่าไปลุงว่าไป
เล่นไม่ยาก
อ่าเล่นไม่ยากเคยดูเปล่า
พ่อมันชื่อองคต
อ่าโอ้โหเล่นพ่อเลยเหรอ
อ้าวรู้จักพ่อเป็นพวกกันเพื่อนกัน
อ๋อพวก เป็นเพื่อนเพื่อนเล่นได้เล่นได้เป็นเพื่อนเล่นได้
อ้าวทำมาหากินลูก
ครับผม
ครับ
อ่ะเอาซะก่อนเลย อ่ะสวัสดีครับก็ ทุกปี
ครับ
ศิลปินมากันแน่นหลังเวทีเลยตอนนี้
ใช่ตอนนี้ก็ท่านที่เดินกันอยู่ก็ทยอยกันเข้ามานะฮะทยอยกันเข้ามามีเก้าอี้ให้นั่ง
ครับผม
มีที่เยอะแยะเลย
ก็ เก้าอี้นี่ก็ร่วมร่วมทำบุญกับทางวัดไปด้วยเลย
ใช่นะฮะเดินเข้ามาแล้วก็หยิบเก้าอี้จ่ายตังค์ทำบุญร่วมกับวัดหน่อยนึงแค่นั้นแล้วก็มานั่งชมความบันเทิงกันเลย
ครับ ขอบขอบคุณช่างติ่งวิดีโอด้วย
ใครอะ ช่างติ่งวิดีโอ
ครับอะไรอะไรอะ
ใครอะ
อะ อะไร อะไรพี่ อยากเต้น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลกเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้นักดนตรีเขาเล่นให้
เดี๋ยว ตลกตลกเขาเล่นก่อน
เดี๋ยว ก็ก็รู้อยากเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตลกเล่นก่อน เดี๋ยวตลกเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้นักดนตรีเขาเล่นให้ อยากเต้น ชอบเต้น อ่ะงั้นเต้นเลยเต้นเลย อ่าเต้นเลยเต้นเลย ดนตรีไม่ต้องดนตรีไม่ต้อง
ไอ้เฮียแล้วมันเต้นไงวะ
อยากอยากเต้นมึงเต้นเลย ก็เต้นยังไงก็ตามใจคุณแล้วกัน ได้ไหม อ่าถ้าถ้าถ้าไม่เต้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สอหอกระทืบแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
<laughs>
อ่าเต้นไปเต้นไปอยากเต้นเต้นไป
โอ้เรียกเรียกเสียงตบมือด้วย
อ้าวมีมีพาพวกมาด้วยเหรอ อ่า อ่าอยากเต้นเต้นไป
เออ
มันมันตรงไหนของมันวะไอ้เหี้ย
คนมันชอบเต้นนะนะ
เออ
มันดีดอะไรของมันวะ
ทำไมงานวัดต้องมีตัวงี้ เพ่นพ่านเนอะ
อันนี้มันหลุดมาจากชายแดนเขมรแบบว่าเฮ้ย
ไม่น่าหลุดมาตั้งแต่หัวค่ำเลยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวดูดูมันจะเต้นไปถึงไหนอ้าวดู ตายมึงตายตายสัตว์ตาย
อ่าไอสัตว์ มันแม่งอยู่คนเดียว ตาย คนดูตาย
เอางี้เอางี้พี่อยากเต้นพี่ขึ้นมาข้างบนเลยดีกว่า มาข้างบนเลยเต้นข้างบนเลยมา มาเชิญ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  เออเดี๋ยว เดี๋ยวตลกเล่นเล่นจบแล้วเดี๋ยวนักดนตรีเขาขึ้นชุดใหญ่เลย อ่ะฮะเฮ้ยดึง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 ขึ้นมาหน่อยดึงดึงพี่ขึ้นมาหน่อยเออ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเลย
อ่ะอะไรอะไรนะ
ดึงดึงไม่ขึ้นนะ
ติดติด
ติดอะไรครับ
ติดตีนมึงไอ้เหี้ย
ตีนกูนี่ไอเวน
อ่ะพี่ขึ้นเองพี่พี่ขึ้นเองพี่ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาอ่ะ
เออ
ทิพหายอยากเต้นซะด้วย
เออ อันนี้เป็นทีมงานของเราเองนะครับนี่คุณขวดเชิญยิ้มแน่
ครับ
วันวันนี้เสื้อผ้าไปไหนหมด
เสื้อผ้าไม่มีแล้ว
ไหนดูรองเท้าเลยดูรองเท้าเลย โอ้โหโอ้โหใส่รองเท้ามาสุดยอดเลย
รองเอ้ยรองเท้าอะไรอ่ะ
รองเท้าแตะไง
แตะ
นี่กำลังแตะอยู่นี่
เออ
เออ ฮัลโหล อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่อยากเป็นรองเท้าแล้ว
โทรศัพท์เข้า
อยากเป็นอะไรอ๋ออยากเป็นหวีอ่าจัดให้เป็นหวีเป็นหวี
<laughs>
นี่ <laughs> โอ้ยผมยุ่งผมยุ่ง
ดีมาก
เออผมยุ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับกูไอ้เหี้ย
หวี ฮะ ไม่อยากเป็นหวีแล้ว อยากเป็นอะไรอ่ะอ๋อ อยากเป็นลิปสติกอ่าจัดให้ลิปสติกลิปสติก เม็ดเม็ดเม็ด
โอ้โหลิปติกก็เป็นด้วย
เออลิปสติกนะเฮ้ยปากดำปากดำ <laughs> เออ
ไหนไหนไหนลองก็ได้ ฮะอยากเป็นอะไรนะ อ๋ออยากเป็นลูกอมเอาที่ลูกอม
ฮะ
<laughs> ไอสัตว์แก้เจ็บคอไปเลยเฮีย
โอ้โห เอางี้ดีกว่าโชว์มายากลสักชุดดีกว่า
เวรจริง ได้เลย
ก่อนที่นักดนตรีจะทำการแสดง
แสดง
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 เออ
นักร้องอยู่ข้างหลังกำลังข้างกันอยู่เลย
มายากลนี่ขอโทษเลยเคยเดินทางไปแสดงที่ต่างประเทศมาแล้วจะเอามาโชว์ให้ดูที่นี่เลย
จะมาโชว์ที่นี่
เคยไปแสดงต่อหน้าประธานาธิบดี เอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แซด มาแล้ว
โอ้อยู่อนุบาลไหนเนี่ย
อนุบาลรัศมีไม่เฮีย
อ๋อถ้าถ้าคุณไปเล่นต่างประเทศจริงนี่ชาวต่างชาติมานั่งดูอยู่
ไหนชาวต่างชาติ
นี่ไงนั่งหน้าชาวต่างชาติ
คนไหนอ่ะ
นี่ไงนั่งฝ่ายห้างเนี่ย
ชาติแม่งป้าแกหัวงอกไอ้เฮีย ไม่ใช่ฝรั่งไอ้ชิบหาย
อ๋ออ๋อแม่มาให้กำลังใจลูกๆมาร้องเพลง
ถั่วถั่วต้ม
อ่าโชว์มายากลสักชุดหนึ่ง
เดี๋ยวจะจะนำมายากลมาแสดงให้ชมกัน
ครับผม
ขอขอขอบุหรี่สักหนึ่งตัว บุหรี่บุหรี่
เออ วันนี้ทำไมท้องฟ้ามันปลอดโปร่งดีเหลือเกิน
โป่งจะร้อนชิบหายเลยเนี่ย
ฤดูฝนใช่ไหม
เหงื่อแตกแต่วันเลย
ฝนไม่มานะครับวันนี้ไม่มีฝน
ครับผม
จัดมายากลไปก่อนหนึ่งชุด
อ่ะ กราบสวัสดีคุณแม่ติ๋มด้วยแม่ติ๋มรู้จักยัง
ใครอ่ะ
แม่ติ๋มเชียงใหม่ไง
อ๋อมาด้วยเหรอ
นี่แม่ติ๋มเชียงใหม่
แม่ติ๋มเชียงใหม่
อ่า
นู่นนู่นแม่ใหญ่ลำปาง
อ่า
อ๋อแม่ใหญ่ก็มา
นั่นนั่นตรงนู้นแม่สะอ้างเมืองพิจิตร
อ๋อ
อ่า
ว้ายนั่งอยู่ขวามือด้านซ้ายมือได้แม่ชิดเมืองนนท์
อ๋อแม่ทิพย์แม่ทิพย์สวัสดีครับ
อ่า
ว้าอุ้ยนั่นใส่แว่นอยู่นู่นแม่ยนเมืองแพร่
อ๋อแม่ยนต์สวัสดีครับ
ว้ายแม่มึงมาไหมงานเนี้ย
ไม่ได้มา
เหรอ
เล่นไพ่อยู่
<coughs> ใครเมนอะไรศาสตร์เต็มไปหมด
อ่า
นำบุหรี่มาเล่นมายากลก็ได้เดี๋ยวก่อนอาจารย์
เล่นยังไงครับ
เดี๋ยวจะสอนให้เอาไปเล่นกันมายากล
อ๋ออันนี้แบบว่าสอนให้ไปเล่น
เอาบุหรี่มาหนึ่งตัวเล่นกันง่ายๆ
เล่นยังไง
จับบุหรี่มาหนึ่งตัวบุหรี่จับยัดใส่จมูกแวบ
แวบ
แล้วดึงออกหูอย่างงี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำทำทำไงมองไม่ทัน
บุหรี่
บุหรี่
ดันเข้าจมูกเงี้ยแวบ
อ่า
เราก็เอามืองุมๆไว้งุมๆเอามืองุบงุบไว้
อะไรงุมงุม อะไรละงุมอ่ะ
เอา เอาขมิบไว้ขมิบไว้
เขาหมิบเขาใช้กับอะไรเนี่ย
บุหรี่เข้าจมูกแวบเงี้ยแล้วดึงออกหูง่ายๆ
ไม่แล้วมันหายไปได้ไง
ก็นี่ไงก็เอามือหุบไปนี่ไง
อ๋อเอามือป้องไว้
เออ
อ่าขออีกทีขออีกที
บุหรี่เข้าจมูก
บุหรี่ แวบ
ออกหู
โอ้นี่ถ้าถ้าไปโชว์ต่างประเทศนี่สปีกได้ไหม
ก็สปีกภาษาอังกฤษไง
อ่าภาษาอังกฤษ
Cigarette
Cigarette
in nose
โอเค
เอาเหยีย
very good ภาษาจีนได้ไหมภาษาจีน
หุงเกียนะ
ฮุงเกีย
ใส่ผีนะ
ใส่พี
ออกหยีนะ
เฮ้ย หยีอะไร
หยียอยักษ์สระอีอ่านว่าหูจีนนี่
อ๋อหูจีนยี
หูนี่หยี
อ๋อหูนี่ยี
เออ
ถ้าหูหนวกอ่ะ
หยีลั่ง
หูไม่หนวก
หยีไม่ได้ลั่ง
แล้วถ้าหูเป็นน้ำหนวก
อ๋ออันนี้หยีเปียก
อันนี้ภาษาจีน
จีนจีน
ภาษาเกาหลีได้ไหม
ได้ได้
ภาษาไทยก่อน
บุไล
เฮ้ย
บุรี
บุรี
เข้าจมูก
โอเค
ออกหู
ภาษาอังกฤษ
Cigarette
yeah
in nose
โอเค
เอาเหยีย
very good ภาษาจีน
หุงเกียนะ
ฮุงเกีย
ใส่ผีนะ
ใส่พี
ออกหยียอยักษ์นะ
อ่ารู้แล้ว ภาษาเกาหลี
บุหรี่
บุหรี่
เขาจะมี
แล้วออก
ออกหวีวีวี
ภาษาไหหลำได้ไหม
บุหลำ
หูหลำ
ข่าวจะมัม
แล้วออก
ออกหำแล้ว มีไหมมึงอ่ะ
โชว์เลยดีกว่า
โชว์เลย
โชว์เลยโชว์เลย
มาอาจารย์สามชาติมา
อ่ะจับตาดูครับกับมายากลบุหรี่ล่องหนครับ
สามชาติ โอ้โห
เป็นโชว์ชุดแรก
ชุดนี้เคยโชว์ที่ไหนไหม
เคยโชว์มาแล้วหลายๆประเทศด้วยกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเขมรพม่าลาว ไปโชว์มาหมดแล้วนะครับ
ครับ อันนี้คือการหักบุหรี่ออกสองท่อน
อ่าแล้วทำการจุด จุดบุหรี่
สองสามจะต่อบุหรี่ให้ยาวเหมือนเดิม
อ๋อหนึ่งสองสามแล้วต่อบุหรี่ได้ นับหนึ่งนับสองนับสามบุหรี่ยาวเท่าเดิมครับ ฮึบยาวยาวเท่าเดิมวับ
สั้นเหมือนเก่าเลยไอ้สัตว์
อ้าว มึงให้กูดูอะไรเนี่ย อ๋อ เอาจุดไฟอ่าทำการจุดไฟ จุดไฟจุดไฟ จับตาดูครับ กับมายากลชุด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้นักแสดงขึ้นมาก่อน อะไรนะ ฮะ อ๋อ เล่นเล่นเลยอ๋อ
ว่าปล่อยขึ้นตอนนี้แม่เนี่ยฮะ
ฮะ อ๋อเทียบคีย์เทียบคีย์
แม่ยายเก่ากูเนี่ย
ทำไมหุ่นเหมือนเมียเมื่อเก่าเลยวะ อ่ะดูครับจับตาดูครับบุหรี่จะหายไปครับนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วบุหรี่หายไปครับเฮ้ย นี่หายไปแล้วครับ เสกบุหรี่กลับมาเฮ้ย นี่ จะไปปรบมือให้นักแสดงหน่อยละครับ
อะไรนะครับ
เฮ้ย
อะไรนะ
ฮะ
อ๋อร้านขนมจีนของพี่ไก่มกจกบอกขออีกทีได้ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดู
อ๋อพี่ไก่มกจก
พี่ไก่มกจก
พี่ไก่นี่พี่ชายตลกเราอยู่ด้วยพี่ไก่ดูครับจับตาดูครับพี่ไก่ครับนับหนึ่ง
จับตาดีๆนะฮะ
นับสองนับสามบุหรี่หายไปครับเฮ้ย นี่ เสกบุหรี่กลับมาเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ พี่ไก่พี่ไก่ วัดนั้นอย่าลืมผมคิวนะ วัดอะไรนะวัดอะไร
ฮะ
วัดบางจากวัดวัดบางจากเฮ้ย
วัดบางจาก
อะไรนะ
หลวงพ่อบอกว่าไม่เห็น
หลวงพ่อมองไม่เห็นหลวงพ่อขอดูอีกรอบใช่ไหมครับ อ่า หลวงพ่ออยาก หลวงพ่อดู ดูครับฝั่งนี้ดูครับนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วบุหรี่หายไปครับเฮ้ย นี่
เอ๊ะหลวงพ่อมองเห็นชัดไหม
อะไรนะ
หลวงพ่อมองเห็นชัดไหม
เห็นชัดไหมครับหลวงพ่อครับ
เห็นไหมครับ
หลวงพ่อว่าไงครับ
อะไรนะหลวงพ่อ
อ๋อหลวงพ่อให้ให้ห้า
อ๋อห้า ห้าห้าร้อย
อ๋อหลวงพ่อบอกไม่ดูไม่ดูไม่ดู ดูอย่างอื่น
ฮะ
เอ้ยบุหรี่หรือปลุกกู
อะไรฮะ
บุหรี่หรือปลุกกู
อ๋อเขาบอกเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวเขาจะไปซื้อกระปุกแถวนี้
อ๋อ
กูห้อนนะกูห้อนนะ
อ๋อเขาจะหอนเขาจะหอน
อ๋อ
เขาจะหอนละ
กูเอาน้ำนะ
หิวน้ำเฮ้ยน้ำน้ำน้ำเออเอาน้ำไปเนี่ย
น้ำน้ำ
ฮะไหนไหนนักมายากลเร็วเร็วเร็วเวลาน้อยเร็วเร็วเร็ว ไอ้น้ำน้ำมาน้ำมาน้ำมา
น้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำให้นักแสดง เหลืออีกยี่สิบนาทีไว้ตลกไว้เร็วเร็วไว้ อ่ะน้ำมาน้ำมาน้ำมา เออเดี๋ยวน้องๆเขาจะมาโชว์ความสามารถ
มีน้ำไหมเออมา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 เลย
มาโชว์เสียงกันเอาน้ำมาเออน้ำน้ำ
เออ
อ่าน้ำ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 อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เออ อ่ะเดี๋ยวน้องๆนะครับเยาวชน จะมาโชว์การร้องเพลง
ครับ
นะครับโชว์เสียง อะไรนะคุณแม่
อะไรนะ
แม่ว่าไงฮะ อ๋อแม่แม่ชุดแดงบอกให้เสกบุหรี่กลับมา นี่แม่
ใครใครบอกจะดู
แม่ชุดแดง
สาบานว่าแม่ไม่เห็นว่ากูคายบุหรี่ทิ้งไปตรงนั้น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรอน้ำนานจะอ้วกแตก
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นการยั่วยิ้ม
จ้า
เอาของจริงไหม
ใช่
ผมพาเด็กมหัศจรรย์มา
ใครอะลูกใคร
เด็กจากโฆษณาข้าวกล่องเซเว่น
ไอ้ไอ้ใครวะ
อ่าไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูหนู นี่เราก็มีเหมือนกันเยาวชนที่มีความสามารถ
โลโล
เอามาลูกมา อ่าขอขอแทรกคิวหน่อยขอแทรกคิวหน่อยขอแทรกคิวหน่อยเอ้ นี่ครับ ปรบมือให้น้องสตังค์ด้วยครับนี่ นี่คือเด็กอัจฉริยะครับท่านผู้เกียรติครับ เด็กอัจฉ
เด็กอัจฉริยะคุณ
เด็กอัจฉริยะครับภาษานี่ได้ทุกภาษาเลยนะ
จริงหรือเปล่า ภาษาได้จริงป่ะ
ได้หมด
อย่าภาษาอังกฤษได้ไหม
ภาษาอังกฤษนี่เป๊ะๆเลย
จริงป่ะ
ครับผม
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ถามได้
ได้จริงป่ะถ้าเกิดถ้าเกิดถามปุ๊บ
ครับ ได้ครับ ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บ
ตอบปั๊บปั๊บ
ถามปั๊บปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บ
เออถ้าถ้าเกิดอย่างคุณยายนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าเขาอยากจะรู้ว่าตาภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
ไอ
ตา
ไอ
จะอายทำไมบอกคุณยายไปเลยว่าตาภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
ก็ตาสุดอาย
เบรกแป๊บหนึ่งได้ไหม กูว่าไม่มีอะไรฮากว่าไอ้คนขายพัดแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียแล้วดูมาเดินขายพัดตอนนี้กูก็ตายที่
เออ
พี่ไก่พี่ไก่เอาไปยืนหน้าร้านเราขนมจีนไป
เฮ้ย
ไอ้จัดแล้วมาเดินตอนตลกเล่นกูก็ตายนี่เฮียเฮีย
อันนี้คนหรือสลิมเนี่ย ทำไมมันหลายสีแล้วกัน
ไอ้จัดเอ้ยใครเอากระหังมาขายพัดดูดูดิเอา
ผมมีกระด้งด้วยมีกระด้งด้วย
เออเออเออผ่านไปแล้ว
ดูเด็กผมดีกว่า
เอาผ่านไปแล้ว
เด็กผมภาษาอังกฤษเป๊ะๆเลย
ใช่ป่ะเอาเกิด
ได้
ตา
ไอ
ตา
อาไอ
จมูก
นวด
ปาก
เมา
ฟัน
แคล
เฮ้ย
อ่า
ใช่ป่ะใช่นะ
ใช่ฟันนี่ภาษาอังกฤษ H C H
สิ
U แขว
เอ๊ะมันลงลงไงถ้าอย่างประตูนะประตูเรียกอะไร
เออถูก
ดอ
นั่น
อ๋อประตูนี่ดอ
ดอ
ถ้าอย่างประตู
ดอ
ประตูใหญ่
บิ๊กดอ
ประตูเล็ก
นโมดอ
ถ้าเกิดประตูหนีบอะ
สมอน
เจ็บดอ
นะ ไอ้เจ็บเจ็บดอเจ็บ
ถ้าอย่างพระพระภาษาอังกฤษว่าไง
มัง
อ๋อพระนี่แปลว่ามัง
มัง
ถ้าอย่างพระ
มัง
พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
อ่าเป๊ะเลยเป๊ะเลย
อ่าพระบิณฑบาต
หิวมั่ง
พระนอน
ง่วงมั่ง
ถ้าเกิดพระแอบออกไปเที่ยวผู้หญิงไง
เงียนมั่ง
เฮ้ย
ว้าย
ไป พระอยากเที่ยว
อ๋อพระอยากเที่ยว
อยากเที่ยวมั้ง
<laughs> ถ้าอย่างสวัสดีเรียกอะไร สวัสดี ไม่ไม่ดังสวัสดี
Hello.
เอางี้ดีกว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่าเด็กคนนี้มีจิตเอ่อเขาเรียกจิตสัมผัส
ฮะ
ฮะ <laughs> ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เด็กคนนี้ครับเป็นเด็กอัจฉริยะครับ มีจิตสัมผัสสามารถตอบอะไรคุณก็ได้คุณถามอะไรเขาตอบได้หมด เดี๋ยวผมจะเอาวิญญาณเด็กคนนี้ออกจากร่างเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อาจารย์เชิญหน่อยอาจารย์
โลโล
เอาวิญญาณเด็กออกจากร่างแล้วเอาวิญญาณอับดุลใส่เข้าไป เฮ้ยให้เด็กเด็ก
โอเค
โลโล
ยังไงมึงปวดเยี่ยวหรือขี้คาตูดเนี่ยไอชิบหาย ยืนไม่สุขเลย <coughs> อ๋ออ๋อ นะ โม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ เฮ้ยเฮ้ยห้ามหน่อยกูเหนื่อย <laughs> เข้ามาช่วยกูหน่อยไอชิบหาย กูก็มาขโมยสายไฟมั้ง เอาผ้ามาคุมหน่อย เอาผ้ามาคุม เดี๋ยวจะเอาวิญญาณออกจากร่าง เอาคุมดิเดี๋ยวจะเอาวิญญาณออกจากร่างไงจะมานั่งประเจิดประเจ้อแบบนี้ไม่ได้ เออคุมคุมคุมให้ชัดเจนคุมให้เห็นเลย เชื่อไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ไม่เชื่อไม่ไม่ดังเลยไหมเห็นไหมมึงโดนอาถรรพ์แล้วไอ้ไอ้ไอ้ มึงโดนอาถรรพ์แล้ว อ่าคุมแล้วไม่เห็นแล้วนะ เห็นหรือเปล่า เอาอีกชั้นดิ เพื่อความแน่ใจมึงมึงเชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ลบหลู่ไม่เชื่อเมื่อกี้ไม้ดับเลยไหมเนี่ย
อ่ะ <laughs>
ไม่เชื่อมึงลองไหม
เออ
โอเค เอารู้แล้วไอ้เหี้ย
เอางี้ดีกว่า
ขณะนี้วิญญาณของเด็กคนนี้ออกจากร่างเด็กคนนี้ไปแล้ววิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของเด็กคนนี้คือวิญญาณของภูตผีปีศาจที่เรียกกันว่าวิญญาณของอับดุล
โอ้โห
อับดุลด้วย
เอ้ย
เอาอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเล่นได้ไหม
ตามได้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ารู้กัน
ใครเรียกก็ได้ทั้งนั้นเลย
อ่ะ เดี๋ยวจะลองนะผมขอลองนะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมลอง
ลองได้ครับ
อ่ะอับดูเลย
เอ้ย
อับดูเลย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
เอางี้ผมลงไปข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวว่ารู้กัน อับดูเลย
เฮ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
เฮ้ยเดี๋ยว แม็กแม็กลง
ได้
หญิ
ล่างเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวรู้กันไง
อ่าอ่าตามใจตามใจ
อับดุลเอ้ย
ได้ได้เลย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไกล
ทำไมอับดุล
มองไม่เห็น
มามา
เฮ้ย
ถ้าเดินไปไกลเดี๋ยวจิตกระแสจิตมันจะเชื่อมกันไม่ถึง
อ๋อเชื่อไม่ถึง
แต่อับดุลใช้คำพูดไม่เป็น
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณวัดทับกระดานอยากจะรู้ว่าหวยวันที่สิบหกมิถุนาขอสองตัวตรงๆออกอะไรลูก
หกแปด
หกแปดนะครับมีปากกาจดจำได้จำได้ครับสองตัวหกแปด คุณแม่เขาถามหกมีไหมลูก
ไม่มี
แปดมีไหม
ไม่มี
ตกลงสองตัวออกอะไรลูก
สี่สอง
เฮ้ย แม่เขาบอกใครจะซื้อก็ซื้อกูคนนั้นไม่ซื้อเนี่ย อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมา
ตามแล้ว
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมา
ตามแล้ว
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ที่พ่อชี้นี่ใครลูก
ผู้ชาย
เห็นไหมครับคุณพี่เป็นผู้ชายอับดุลก็เห็นนะ ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงลูก
หล่อจิตใจดี รักใครรักจริง แต่ไม่ชอบเลี้ยงดู
เฮ้ย จริงไหมพี่ไม่เลี้ยงดูใช่ไหม อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมา
ตามแล้ว
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ที่พ่อชี้นี่ใครลูก
ผู้หญิง
เห็นไหมครับคุณพี่ยืนนิดหนึ่งได้ไหมฮะคุณพี่ยืนนิดหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงลูก
สวย สวยงามจับสะสม
สะสมเงินทอง
สะสมไขมัน
ว้าย ไปถีบหน้าอับดุลแม่งเลยพี่อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมา
ตามแล้ว
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ที่พอถือนี่อะไรลูก
เก้าอี้
เห็นไหมครับผมถือเก้าอี้อับดุลก็รู้อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมา
ตามแล้ว
อับดุลเอ้ยหญิงรู้จัก
เอ้ย รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ที่พอถือนี่อะไรลูก
หมดแล้ว
อับดุลดูดีๆลูกไอ้ที่พอถือนี่อะไร
หมดแล้ว
อับดุลอย่าให้อายเขาเนี่ยเรามาจังหวัดสุพรรณนี่ลูกงานของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ได้ลูกนะดูดีๆลูกไอ้ที่พอถือนี่อะไร
หมดแล้ว
ดุลดูดีๆไอ้ที่พอถือนี่อะไร
หมดแล้ว
อับดุลไอ้ควายไอ้ที่กูถือนี่อะไร
ไอ้แม็กไอ้เคียที่มึงเขียนเนี่ยหมดแล้ว
ว้า ไอสัตว์หมดจริง ๆ ด้วยไม่มีเฮียอะไรเลย
อ่ะขอบคุณพี่วิลลี่ผีกับกาบด้วย
ครับผมเดี๋ยวมีศิลปินอีกเยอะแยะนักร้องนักร้องเดี๋ยวมีโอ้โหเด็กเยอะแยะเยาวชน
ตลกมีทุกวัน
จ้า
พรุ่งนี้มีครับตลกทุกคณะมาที่นี่
ครับผมนะฮะขอบคุณด้วยขอบคุณทุกท่านด้วย
อ่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเราทีมงานตลกทุกท่านนะฮะ
ครับ
วันนี้พวกเราจากไปก่อนคำหนึ่งวาจาใดกล่าวผิดพลาดต้องขอประทานอภัย
ครับ
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครพวกเราเอกเชิญยิ้มไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ ลูกหลานเราทั้งหลาย กลุ่มศิลปินตลกก็รวมใจกันมาสร้างสีสัน คราวนี้ เราต้องให้แสดงก่อนแบบนี้ดี
ครับ